แต่ตอนนั้นค่อยบุกก่อน
เออ
ตอนไปก็ค่อยค่อยไปกินข้าว
น่าจะวนอยู่อะ
เด็กน้อยรักแคทเหรอคืออะไรอะ
เดี๋ยวเปลี่ยนมีดก่อน
อ่ะ
เนี่ยเด็กน้อยรักแคท คืออะไรอ่ะ
นายรักแมว
เธอเธอไม่เขียนรักแมวไปเลยอะ รักแคทเนี่ยนะ เออ
ด่าแรงนะ แล้วขอยาวแค่นั้นแหละขอยาว
ผมอ่ะไอ้วิ่งมันวิ่งหนึ่งเอง
Okay, let's go.
มีดไม่ได้มีนะด้วยออกไม่ทัน
เดี๋ยว อย่ายิงนะถังอะกูงอนเลยนะ
เออ
<laughs> งอนเลยนะ
พี่แฮกแค่หน่อยเดี๋ยวผมปาไปลูกหนึ่งตรงเนียน
สโมกสโมกยาว
ห้องมาฮะ เออ
ใช่ เออว่าทำไมเจ็บคอจังวะ
ยาวห้องยาวห้องยาวเฮ้ยอย่ามาเล่น
มาเล่นอะไรเอาอ่ะ
เอ๋ไม่เล่น เอ๋เงียบจอก
กูวิ่งแล้ว ทำบีทำบีเอ้ยทำบีทำบีเฮ้ย
เอ้ย โอ้โหไปแล้ว
ไปไหนอะไปไหนอะ
อ๋อ
ตาย
ดูใต้ไม้ให้
ยาว
เฮ้ย
ยาวตายแล้ว
โอ้ยยดักบ้าน
ตายยาวตาย
Headshot.
สองตัวสองตัว สอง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 ไม่นับโบ
<laughs> ไม่นะโบ
ยาวยาวยาว
ยาวมีอยู่ตายสองแล้วนะ
มีมี
Bomb has been planted.
โอเค
ยาวตัวหนึ่งเอตัวหนึ่งเป็น
ยาวกับเอหน้ากลาง
เอตัวท้าย
เฮ้ย ใจ บอกเขาก่อนดิเข้าเลย
ยอม ยอมไม่เห็น
มีระเบิดอยู่ลูกหนึ่ง
อยู่ในห้องอ่ะ
น่าจะวิ่ง
อยู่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 ห้อง
อ๋อ เข
ตรงไหนข้างในเหรอ
ลึก
เอหลังเอปะ
ไม่รู้ว่าหาไม่เจอ
หลังเอปะ
หลังหรือเปล่า
อุ้ย เฮ้ยระเบิดลงกลางเฮ้ยหลังเอหลังเอหลังเอโอ้โหแล้วโดน
ไปไหน
ๆเฮ้ย
กูเฉยเลย
วอวอเลยว่าขี้เกียจ
ฮะ
เกียมอะไรขี้เกียจมาเนี่ย จากขี้เกียจเปล่า
Bomb defused.
อ้าวด่ามันยิ่งจกเฉยเลย ใช่ไหมที่เกียมันคือจิ้งจกใช่ไหม
Mission success.
ใช่ใช่พี่ใช่
Okay, let's go.
แม่ง
นี่แฮกแค่หน่อยดิให้มันไม่ต้องเข้าอ่ะแฮกแค่เฉย
ได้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  เอากี่นัด
ปาระเบิด เออแฮกแฮกจังหวะระเบิดแตก
โอเคมาละ
เอ้า
<laughs> ประหยัดกระสุน
อ๋อ
โอ
มันจะได้
กระสุน้
ยเหี้ย
โดนไง
กระสุนมันน้อยเอ้ยยาวห้องไกล ก็มาดีโง่
กลางกลางโบกลางเอ้า
ใช่ L L
เอ้าเนี่ย
ยาวอีกตัวยาวมีอีกตัวนึง
ที่เป็นมุมไหนนะอยู่ L
ทำเรื่อง หลังเอมีหลังเอมี
ระวังกลางออกนะไม่ได้ดู
เย็ด
ระวังกลางระวังกลางระวังกลาง
เย็ด
เอเข้าเอเข้า
เฮ้ยยาวสมองยาวสมองเฮ้ยยาวสองยาวสองยาวสองเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ตายยิงไม่โดนหัวเอเอเข้าแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
Bomb has been planted.
ดีละดีละ
ระวังระวังไม้ขึ้นนะ
ใช่
ระวังโดนหลังแค่นั้นแหละ
หลุมล่อ หลัง
เอ้ยเหล่าจริงด้วย นี่
เย้แค่
เย้แก
ต้องพี่ไม่ต้องดันก็ได้พี่ สวยมาก
ไอ้ฝั่งนู้นเขาเอาจริงเลยใช่ไหม
Mission fail.
ได้จริงละ
เขา เขาเอาจริงแล้วคือเราอะไรเราปัญญาอ่อน
แล้วก็จริงครับ
อ๋อใช่เหรอ <coughs> เปลี่ยนโหมดแป๊บ
อะไรอะไรอะไรไอ้มอสละ
เอ้า
ฮะ
ทำเอปะเนี่ย
อะ
พี่หญิงมาลองเอ็ด
อย่าเล็งอย่างนี้ เฮ้ย โอ
ยาวยาว้
ยาวยาวยาวมาแล้วยาวมาแล้วหลังรถหลังรถ
เฮ้ยสมองอ่ะมองไม่เห็นนะ
หลังรถแช่เลยอุ้ยเอ้า
ระเบิดกลาง
เอ้าเอาตายได้ไงอ่ะเอ้ามันอยู่ใกล้
แล้วโดนระเบิดเจ๋งเลยเอ้า โดนระเบิดเจ๋งเลย
เดี๋ยวให้หน่อยเอาหนึ่ง
เอลเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยเจ็บอีก
เฮ้ยระเบิด
ตายกลางตาย
L ไม่มีใครดูดู L ก่อน
ยาวไม่มีแล้วเฮ้ยยาวห้องไกล เฮ้ยหมวกเด้งหมวกเด้ง
ใจเย็นนะใจเย็นนะกลับมาได้นะกลับมาได้นะยาวอ่ะ
กี่ตัว
กลับไปแล้วหน้ายาว ออกเด้งละ
มันจะขึ้น L มันจะขึ้น L ชัวร์ อุ้ย
ตาย
อย่างเอตัวท้าย
สุดท้าย
หลังเอตัวท้ายเคกันเดิน
เปิดส่งให้
โอ้ยเฮีย
มาสองถูกลงเลย
ไม่มีแล้ว
หายกลับบ้านปะ
ออมบานออมบาน
เราเดินไปเซิร์ฟให้ หายไปแล้ว
ยาวปะ มันยาวเลย แต่มันหลุดจึ๊กไปเลยห้องเสียงโบวะ ยาวแหละใช่แหละ
เอ้ย
ที่ไหนอะ
ฮะ ก็วะไม่มีมียังไม่เติมน้ำมันไงมีอยู่ เออนั่นแหละมีอยู่นั่นแหละ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วห้องไกลมาแล้วมาแล้วเคาน์เตอร์เลยอุ้ย
นี่เหรอ
ระเบิดเลย ไหวตัว
ระวังนะ
ห้องไกลห้องไกลตัวนึง
โอเค L
เพราะอะไรคือหมวก
อยู่หน้า
ไปเอนะ
L เป็นไกล เฮ้ยโอ้อะไรเนี่ยสามตัวสามตัว
โอ้โหไม่ไหวแล้ว
L สามตัว
ยาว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 เดินยาวเดิน
สามตัวสามตัว
L เยอะ
โอ้เอา L โดดหายเลย หน้าไม้หน้าไม้ตรงซ้ายมือที่วาง
โหยเฮีย ยืนรอกูเลยเย็ดแม่
ตัด L กันดีกว่า
จริง
Mission fail. Okay, let's go.
มันคือใครไว้บ้างอ่ะ
ไอ
ไอสติก
ไอสติก
คง
มันจะไม่มันไม่เกี่ยวฉายาหรอกว่าจริงมันไม่ได้เล่นลั่น โดนโดนเจ็บแล้วเจ็บระเบิด
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ก่อนจะเข้า
เอามาเอามาเอามา
เฮ้ยเอล
เฮ้ยอยู่ไหนอะเอ้ายาวหลุดเอ้า
L L L
โอ้
เอลเอลโดดใช่
โดดหรือเปล่า
ยาวยาวยาวเจ็บมาก
เอาตาย
L L ตัว L ตัว
ยาวเจ็บมาก
L ยอมรับ L ตัว
โอเค
สองตัวสองตัว
ตายตาย
ตัวท้ายท้ายท้ายไอ้นี่กากไอ้นี่กากมากบอกเลย
เอริกะมา
อดิกะอดิกะป่ะ
แต่มันเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะมันอยู่ยาว
นี่กาก
ที่ญี่ปุ่น
อยู่ยาวเจ็บแล้ว
ที่ญี่ปุ่นนะอดิกะ
เอนิกะ
เอาเดี๋ยวเลย
เอนิกะ
ดี
อดิกะ
ยังเจ็บอะโคตรซ่า
Okay, let's go.
ใช่เหี้ย
ไม่ไหวไม่ไหว
แค่โดดโอเค
พี่ระเบิดนะพี่ดูไม่ได้ ระเบิดสองลูกเลย
ตายละ
เอล
สวย
กลางจะเข้าแล้ว โอ้ยกลางเยอะกลางสองโอ้ยกลางสาม
เฮ้ยเฮ้ยตั้งไว้ดิ
ดูอยู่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 ดู
ในกลางสามเข้ามาแล้ว
ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออก
ระเบิดเอล
ผมดูอยู่พี่ดูไปเลยดูดูยาวไปเลย
โอเคเยอะ
โอเค
เราช่วยช่วยนะช่วยนะ
หลังเอจะทำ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 เอ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเลย
เอใกล้
สวย เฮียอะไร
เข้าแล้วน่ะ
หลังเอหลังเอหลังเอ
กลางกลางกลาง
ปล่อยนะ
ยาวตัวยาวตัวเออ หลังรถหลังรถ
สองตัวท้ายสองตัวท้ายสองตัวท้าย
กลางกับยาวปะ
กลางกับยาว
L L เข้า L L แล้ว L แล้ว
ยาว
L L เจอมอสเจอเลยเจอเลยดู
เฮ้ย
คนเลย
ยาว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 
L L L L
L L กับไอที่วางอะ
ดูดูรอก่อนเอาให้
Bomb has been planted.
ลองดักหน้าห้องไม้ไม่ก็มุด
นี่หมุนหมุนตู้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 
หน้าห้องไม้หน้าห้องไม้หน้าห้องไม้
สวยที่วาง
มองไม่เห็นเนี่ย
โหยเฮีย
หน้าเด้ง
มองไม่เห็นเมื่อกี้ไม่ได้โฟกัสเลย
พังตัวพัง
All right, let's move out.
เฮ้ยอ๋อ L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  ทำไมมันถึงเร็วจังวะเฮีย
เข้าละ เข้ามาละตาย
L L เข้านะ
ยาว ยาวเจ็บมาก
อีกอะ
ระเบิด L L เฮ้ยพี่นิกระวังนะอยู่ในหน้า
L เยอะ L เยอะ
L ระเบิดเยอะ
โอเคโอเค ยาวยาวก็มี
ระวังนะ L
L โดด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 
L โดดไปแล้ว
เฮ้ย
ตาย
ไหน
วางกลางโบ
ยาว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 สองตัว
ผ่านยังอ่ะ
ยังไม่เห็น
ยาวกลับไปแล้ว
หลังรถหลังรถ
เอาไอ้เฮียสเปรย์สัตว์
ตาย หายแล้วนะไม่เห็นนะ
ไปบ้านบ้าน ยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน
ไอ้เฮีย
เอออุ้ย
โอ้ยโอ้เจ็บมากไอ้เหี้ย
หน้าบ้านยาวหน้าบ้านยาว
ไหวไหว
เจอเลย
เจ็บแล้ว
อุ้ย
โอ้ หาย
เย็ดแม่
ข้างล่างกูไม่เห็นเด้งเลยวะ
รู้ว่ายาว มันรู้ว่ายาวนะ
ไม่เป็นไร เล่นนี่แค่รอ นี่มายาวเห็นไหมเออมาแล้วเรียงเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาแล้วย่องมาแล้ว
มามา
ยอง
ลงมาแล้วเอาเลย
หนึ่งสอง
Double kill.
ประสบการณ์
<laughs>
โอ้จริงผมไม่น่าวัดเลยอะจริงอะเรียนตรงบ้าน
จริงแล้วคือ
ประสบการณ์ของไอ้เค
All right, let's move out.
นั่นด่ากูไอ้เคดี <laughs> นี่ยาวขับตึง มาละน่ากลัว
เออ เออ
มาละ
โดดกลางสอง
เสื้อเสื้อตัวเล็ก
อุ้ยตายไหนอะกลาง
เข้ามาสองได้อยู่ได้
ออก
เยอะ
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ออกปะ
โอเค
ไม่ออกเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ต้องห่วง
เอเข้าปะน่ะถังเอตัวหนึ่งนะ
โอ้โหดักกลางดักกลางดักกลางดักเอ้ย ปุ้ม
เฮ้ยลงขึ้นแอลวะน่ะ
โอเคโอเค ดู L ให้อยู่ ดู L กับยาวให้
ถังเอเข้าเข้ามาล่อตัวหนึ่ง
เอ้ยไปช่วย A ได้นะไปช่วย
เฮ้ย
A ได้นะ
ไอ้เหี้ยมันก็ยิงไม่โดนโบก็ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
ชิบหายละกลางดัก
ปะที่วางก่อนเลย
ไม่
ว่าละ
กลางนี่
ตัวนั้นเลยนะ
ออกไปแล้วปะ
Bomb has been planted. Headshot.
อุ้ย
เฮ้ยหลังมา ใช่เหรอไม่ใช่
ถึงห้องผมรู้สึกว่าไม่ใช้มีดแต่บัตเตอร์ไฟแล้ว
เออ
แล้วมันมัน
กูไม่ใช้แม่งแบบ
มันตัดไม่ดีเลยอะ
ไม่ผิวเลยอะ
มันตัดไม่ดีอะมันตัดไม่ได้มันตัดแล้วมันติดก่อนไม่รู้ แล้ววิ่งวิ่งหนึ่งด้วย
อัดไม่ขาด
บัตเตอร์ไฟ
Okay, let's go.
ลองใหม่ดิ
แล้วเข้ากลางอีกละ
สวยสวย
Headshot.
ได้ละ แอลตัว
กลางจะเข้า
ไป
รวมมาวะไอ้โบใช่ปะ
แอลตัวหนึ่ง
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไปยิงวะ
โปรเจกต์มันเนี่ยสร้างมาก
ไม่วัดฟ้าเปิดหลังหลังไอ้นั่นแหละเด็กหลังหลังไอ้ทางเคาน์เตอร์ทางเคาน์เตอร์
พอ
อุ้ย
เพราะอะไร
โอ้ยยาวยาว
แม่งเอ้ยอยู่ยาวยาวยาวห้องยาว
ไม่ต้องดันอะไรก็ได้นะไม่ต้องดันไปหรอกพอ
ยาวฮะ
ปืนไกลมันเจ็บแล้วนะ เอส ซี อ่ะ
กลับมาได้นะกลับมาได้นะ
ไปเลยเล่นยาวฮะ
เฮ้ยสวย
ไป
สวยห้องห้องยาวตัวหนึ่งปืนไกล
ใครระเบิดแอลมา
เฮ้ย
คนดู
เอเข้าเอเข้า
เออปล่อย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 ช่างมัน
เอตัวเดียวเอายาวก่อนเลย
ก็ยาวก่อนยาวก่อนดุมดิ
ถังขยะปะนั่น
โอ้ย
สวย
เออสวย
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
เอ ดูฮะ
คือ
กลับหลังเอียแล้ว
ออกมาปะ
หลังเอียแล้ว
ดูก่อนหาก่อนไม่รู้นะ
เลยดักให้อยู่หลังเอเล่นเลยข้างหน้า
มึงว่าอยู่ในบอมไหมเฮียมาหน้าเอเฉยเลยเมื่อกี้
น่าจะนั่งเนียนนะ
เฮ้ยอยู่หลังเอ
มาแล้วเชื่อม
มาแล้วหากูมาหากูมาหากูเชื่อมเชื่อม
บอมไปนู้นเลย
อุ้ย เอา
<laughs>
<laughs> ยังชอบเลย
Blue team win.
โอเค
<laughs>